สวัสดีค่ะ เจอแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ สร้างสรรค์มาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ค่ะ แต่ว่าณเวลาที่อ่านดาวตอนนี้นะคะ อ่านในเดือนกรกฎาคมเนาะแล้วก็เอาไปดูกันยาวๆถึงกรกฎาคมค่ะ สิงหาค่ะนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ 0925190545 นะคะ masterfah659 ค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาดูไพ่24กันเนาะนะคะใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะโหราศาสตร์ไทยจีนพม่าค่ะนะคะเปิดไพ่24ให้ด้วยนะคะเช็คชื่อให้ด้วยนะคะตนุกาดุมภาสัชชะ พันธุบุตตะอลิปัตนิมรณะ สุภกัมมะ ลาภวินาศนะนะคะ นะคะหรือว่าคนชอบอ่านว่าวินาศอ๋อวินาศก็ไม่ได้แปลว่าสูญเสียเสมอไปนะคะแปลว่ารับก็ได้เนาะนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะซึ่งมีดาวอังคารและดาวศุกร์ทับลัคนาอยู่ณเวลานี้นะคะแต่มีดาวพระเสาร์นะคะไปอยู่ในภพปัตตนิเนาะนะคะจริงๆอ่ะมันเป็นพินทุบาทเนาะแต่ก็ต้องดูพื้นดวงเดิมด้วยนะคะว่าคืออะไรนะคะอันนี้ดูดาวจรให้เฉยนะคะ ตัวตนชาวราศีกรกฎตอนนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะอังคารทับแล้วไปเจอเจ็ดที่รออยู่แล้วในภพปัตตนินี่ก็เหนื่อยค่ะนะคะระวังปัญหาอุบัติเหตุนะคะได้เสียได้ซ่อมเกี่ยวกับเรื่องรถรานะคะบ้านเรือนนะคะตอนนี้นะคะไม่อยู่บ้านก็ต้องอยากอยู่นะถึงแม้ไม่อยากอยู่ยังไงก็คือต้องอยู่นะคะช่วงนี้นะคะจะมักจะมีปัญหานะคะกับเพื่อนฝูงบริวารคนเก่าๆนะคะชีวิตตอนนี้นะคะบอกได้เลยเจอกับอุปสรรคปัญหาค่อนข้างมากและดาวอังคารทับลักษณ์นี่ก็เหนื่อยหน่อยเนาะแล้วก็เจอเจ็ดอยู่ด้วยเนาะนะคะปัญหาหลักๆเลยคือการบริหารนะคะการบริหารงานของชาวราศีกรกฎนะคะแต่โชคลาภก็ยังพอมีเนาะเพราะว่าดาวศุกร์ก็ยังให้คุณอยู่นะคะตนุกระดุมพระจ้าพันธุแต่กระดุมพระการเงินเนาะมีดาวจันทร์มากระตุ้นเนาะจันทร์ก็ผู้หญิงก็ได้ลูกผู้หญิงก็ได้นะคะเพื่อนผู้หญิงก็ได้นะคะนะคะก็ไปกระตุ้นด้านการเงินอยู่เนาะตนุกระดุมพระสัชชะพันธุปุตตะอลิปัตตนิมรณะนะคะดาวพฤหัสไปเป็นมรณะภพของชาวราศีกรกฎนะก็ดูแลสุขภาพผู้ใหญ่ให้ดีเนาะอาจจะได้เงินประกันชีวิตปุบปาปรับโชคแบบที่ไม่ค่อยอยากจะได้นะคะเช่นเงินประกันชีวิตของผู้สูงวัยในบ้านนะคะโอเคแหละนะคะก็สำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวหรือต้องการที่ปรึกษาส่วนตัวนะคะทักแม่ฟ้ามาเลยค่าครู598 บาทค่ะนะคะสำหรับการดูออนไลน์นะคะ แล้วก็ใครอยากจะเปิดดวงเสริมลาภเสริมเสน่ห์นะคะปรึกษาเรื่องงานต่างๆนะคะในกระบวนการยุติธรรมนะคะจบปริญญาโทบริหารงานยุติธรรมนะคะป.ตรีนิสานิเทศศาสตร์นะคะอยากรู้เรื่องอะไรทักมาเลยค่ะ 0925190545 masterfah659 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ